มีคำคำหนึ่งในพุทธศาสนา ซึ่งมีความสำคัญมาก คือคำว่าอัตถะ อัตถะที่เป็นภาษาบาลี แปลว่า ประโยชน์หรือจุดมุ่งหมาย บางทีเราก็อาจจะไม่ได้ยินคำว่าอัตถะนะแต่ได้ยินคำว่าประโยชน์อยู่บ่อยๆ แต่ประโยชน์ที่พูดถึงกันหรือต้องคำนึงอยู่บ่อยๆคือ ประโยชน์ตน หรือประโยชน์ท่าน ท่านก็ใช้ประโยชน์ผู้อื่น จะทำอะไรก็ อย่าลืมนะ ประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ถ้าให้ดีก็ ให้เกิดประโยชน์ทั้งสองฝ่าย คือทั้งประโยชน์ตนและก็ประโยชน์ท่าน ที่จริงถ้าทำอะไรโดยคำนึงถึงประโยชน์ตนแล้วเนี่ย มันก็จะเกิดประโยชน์ท่าน ไปพร้อมๆกันไม่ทางตรงก็ทางอ้อม ในเวลาถึงประโยชน์ตนเนี่ย มัน ไม่ได้หมายถึงความเห็นแก่ตัวนะ พุทธศาสนาเน้นมากในเรื่องประโยชน์ตนเนี่ย ไม่ได้เน้นแต่เฉพาะเรื่องประโยชน์ท่านหรือประโยชน์ของส่วนรวม บางคนไม่เข้าใจก็ สงสัยทำไมพุทธศาสนาเนี่ย ให้เราละความเห็นแก่ตัว แต่ทำไม ให้คำนึงถึงประโยชน์ตนอยู่บ่อยๆ ประโยชน์ตนกับความเห็นแก่ตัวที่มันต่างกันนะ ความเห็นแก่ตัวในส่วนใหญ่มันจะ คำนึงถึงความถูกใจ ส่วนประโยชน์ตนเนี่ย จะเป็นไปเพื่อความถูกต้อง ถูกต้องกับถูกใจมันต่างกันนะ ส่วนใหญ่ เรา สนใจหรือคำนึงแต่ความถูกใจ ที่อยากร่ำอยากรวยอยากมีโชคมีลาภ หรือว่า อยากกินของอร่อยโดยที่ไม่คำนึงถึงสุขภาพ หรือว่าติดเกมติดการพนัน ติดเหล้าบุหรี่พวกนี้มันล้วนแล้วแต่ เป็นเพราะ มุ่ง แต่ความถูกใจ ถ้ามุ่งถึงความถูกต้องเนี่ย ในสิ่งที่ว่ามานี้ก็จะ เราก็จะละเลยไม่สนใจ เพราะอะไรเพราะมันไม่ถูกต้องเพราะมันเป็นโทษต่อสุขภาพ เพราะมันเป็น อันตรายต่อจิตใจ ทำอะไรที่คำนึงถึงความถูกใจเนี่ยส่วนใหญ่มันก็เป็นไปเพื่อส่งเสริมกิเลส ซึ่งทำให้ เกิดความเห็นแก่ตัว หนักขึ้น แต่ถ้าทำอะไรเพื่อความถูกต้องเนี่ยนะมันก็จะไปก่อให้เกิดประโยชน์ แก่ตน ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพกายสุขภาพใจไม่ว่าจะเป็นการมีฐานะทางเศรษฐกิจที่ ไม่ฝืดเคืองไม่ยากจน ในการทำอะไรเพื่อความถูกใจต่างหากนะที่มัน ทำลายประโยชน์ตน หรือเป็นการเบียดเบียนตน ซึ่งอันนี้เนี่ยคนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจมองไม่เห็น อย่างกินอะไรตามใจปากนี่นะ มันก็เป็นเพราะคำนึงถึงความถูกใจ สุดแล้วเกิดอะไรขึ้นนะเกิดความเจ็บป่วย บั่นทอนสุขภาพในระยะยาว อันนี้เราเป็นการเบียดเบียนตน หรือว่าการ กินเหล้าสูบบุหรี่ เป็นอาจินจนติดเนี่ย อันนี้ก็ มันสนองความถูกใจนะ แต่ว่ามันไม่ถูกต้องเพราะว่ามัน เบียดเบียนตนทำให้ เจ็บป่วย เสียเงินเสียทองแล้วทำให้เกิด ปัญหากับครอบครัว ทะเลาะเบาะแว้งกันหรือบางทีก็เกิดอุบัติเหตุเพราะเมาไม้ สุดท้ายก็ พิการหรือว่าเสียชีวิต หรือถึงไม่เป็นอะไรก็ต้องเจอคดีความเดือดเนื้อร้อนใจ ต้องจ่ายเงิน ชดเชย คนที่ถูกรถชนถูกรถเราชน เพราะตอนนั้นเราเมาเนี่ยนี่ ก็หมดไปเยอะ นี่ก็เลยเป็นการเบียดเบียนตนนะไม่ได้เป็นไปเพื่อประโยชน์ตน เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นความถูกต้อง ถ้าทำอะไรเพื่อความถูกต้องมันก็จะ เป็นประโยชน์ตนอยู่เสมอหรือถ้าคำนึงถึงประโยชน์ตนเนี่ยมันก็จะคำนึงถึงความถูกต้อง ในเรื่องการเสพในเรื่องการใช้ ในเรื่องการบริโภค ในเรื่องการเรียนในเรื่องการทำงาน รวมทั้ง ไม่ผิดศีลไม่ผิดธรรมด้วย เพราะถ้าผิดศีลเนี่ยนะ มันก็จะมีเรื่องเดือดร้อนใจตาม เกิดความวิตกเกิดความกังวลว่าจะถูกเขาจับได้ หรือว่าไอ้ต้องชดใช้ ความผิดที่ไปผิดศีลไปละเมิดศีลซึ่ง มันมักจะทำให้คนอื่นเดือดร้อน แล้วเขาก็ต้องมาเอาคืน หรือไม่ก็เรียก ร้องการชดเชย ไอ้พวกนี้เนี่ยมันก็นำไปสู่การเบียดเบียนตนได้ทั้งนั้น และในเวลาเราพูดถึงประโยชน์ตนเนี่ยนะ มันก็จะเกิดประโยชน์ท่านไปพร้อมๆกันด้วยเพราะว่า ประโยชน์ตนเนี่ย ถ้าเราคำนึงมันก็จะนำไปสู่การกระทำที่ถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวคือการเสพการบริโภคการทำงานการใช้ชีวิต หรือเรื่องความสัมพันธ์กับผู้อื่นที่ เกี่ยวข้องกับเรื่องศีลโดยเฉพาะศีลห้า คนทุกวันนี้เนี่ย ไม่ค่อยคำนึงถึงประโยชน์ตนเท่าไหร่นะ ผู้อย่างก็คือว่า ชอบเบียดเบียนตน อันนี้ดูขัดแย้งกันนะว่าคนเราเนี่ย ก็บอกว่ารักตนรักตน แล้วทำไมเบียดเบียนตนล่ะ ก็เพราะว่า คำนึงถึงแต่ความถูกใจ ในการเบียดเบียนตนเนี่ยมันไม่ได้มันแสดงออกได้หลายวิธีนะอย่างหยาบๆคือการ อย่างที่บอกนะ การกินเหล้าสูบบุหรี่การผิดศีลผิดธรรม หรือว่าแม้กระทั่งการเสพการบริโภคที่คำนึงแต่ความถูกใจความอร่อย บางทีไม่ใช่แค่สุขภาพแย่ ยังเป็นหนี้เป็นสินเพราะว่า จับจ่ายใช้สอยเกินตัว เล่นการพนันจนเป็นหนี้มากมาย อันนี้เรียกว่าเป็นการเบียดเบียนตน แต่หลายคนเนี่ยแม้จะไม่ได้ทำสิ่งที่ว่า แม้อยู่เฉยๆนี่ก็เบียดเบียนตนได้นะ เบียดเบียนยังไงนะ เบียดเบียนจิตใจของตน อยู่เฉยๆเนี่ยใจก็ไปหวนคิดถึงเหตุการณ์ในอดีตที่เจ็บปวดซึ่งผ่านไปนานแล้ว คิดถึงความสูญเสีย คนรักของรัก ก็ทำให้เกิดความเศร้าโศก เสียใจคิดถึง คนที่เขาทรยศหักหลังหรือเอาเปรียบกลั่นแกล้งเราต่อว่าด่าทอเราก็เกิดความโกรธ คิดถึงความผิดพลาดในอดีตก็เกิดความรู้สึกผิด หรือไม่เช่นนั้นก็ไปนึกถึงเรื่องราวที่ยังไม่เกิดขึ้น แต่ว่าพอนึกแล้วเนี่ยความที่ชอบคิดลบคิดร้ายคิดระแวง ก็เลยเห็นแต่ปัญหา พอเห็นปัญหาเข้าก็เกิดความหนักอกหนักใจ คนเดี๋ยวนี้นี่มีความเครียด เพราะ วิตกกังวลสูงเพราะหนักอกหนักใจมากเพราะใจที่มันชอบคิดไปถึงเรื่องที่ยังไม่เกิด และคิดไปในทางลบทางร้ายในทางระแวง นี่ก็เลยเป็นการเบียดเบียนตนนะเพราะแค่อยู่เฉยๆเนี่ย เรื่องยังไม่เกิดขึ้นเลยนะแต่ว่า ก็หาเรื่องใส่ตัวนะ หรือมิฉะนั้นก็ คิด ปรุงแต่ง นะ ในสิ่งที่ มองไม่เห็น อยู่กุฏิคนเดียว อยู่บ้านคนเดียวก็ คิดระแวงแล้วจะมีผี จะมีคนร้ายมา ลอบ ทำร้ายเราไหม บางทีก็นึกระแวงว่ามีตุ๊กแกอยู่หรือเปล่า ก็เกิดความกลัว ทั้งหมดนี้เนี่ยนะ มันเกิดจากการปรุงแต่ง มันไม่มีอะไร ที่จะเป็นภัยต่อเราเลยแต่ว่าใจมันคิดไปแล้ว อันนี้ก็เรียกว่าเป็นการเบียดเบียนตนอย่างหนึ่งนะ เบียดเบียนตนด้วยความคิด ด้วยการปรุงแต่งด้วยการคิดลบคิดร้าย และบางทีก็ อดไม่ได้ที่จะไปฉวยเอา คำพูด ที่เป็นขยะ ของคน ไม่ว่าที่พูดใส่หน้าเราหรือพูดเข้าหูเรา หรือว่าที่อ่าน ไอ้คำพูดเหล่านี้เนี่ย ถ้าเราไม่ไปจับไปฉวยมา เราก็ไม่ทุกข์นะ มันเป็นเหมือนกับเศษแก้วนะ ที่เราไปหยิบมา แล้วก็มากรีดแทงตัวเอง คำพูดคำนินทาว่าร้าย พวกนี้บางที เราได้ยินครั้งเดียวเนี่ยแต่ว่าเราเก็บเอามาคิด ไม่รู้กี่ครั้ง คิดแต่ละครั้งก็เหมือนกับว่าเอาเศษแก้วเอาเศษกระจกมา หรือเอาตะปูมาทิ่มแทงตัวเอง ครั้งแล้วครั้งเล่า นี่ก็เรียกว่า ทำร้ายตัวเองเบียดเบียนตัวเอง หรือว่าหาทุกข์มาใส่ตัวการทำงั้นเนี่ยเรียกว่าไม่ได้คำนึงถึงประโยชน์ตนนะหรือจะพูดอย่างนั้นก็คือว่าไม่ได้รักตนเท่าไหร่ เพราะถ้าเรารักตนนี่เราไม่ไปเบียดเบียนตนอย่างนั้น ที่ขนาดอยู่เฉยๆนะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ยิ่งถ้ามีเหตุร้ายเกิดขึ้นเช่น สูญเสียทรัพย์ หุ้นตก ธุรกิจมีปัญหา หรือเจ็บป่วย หลายคนเนี่ยเรียกว่าส่วนใหญ่อดไม่ได้ที่จะซ้ำเติมตัวเอง แทนที่จะเสียแต่ทรัพย์ก็ปล่อยให้ใจเสีย เสร็จแล้วก็กินไม่ได้นอนไม่หลับสุขภาพก็เสียไม่มีสมาธิทำงานงานก็เสีย อารมณ์บูดอารมณ์เน่า ใครมาพูดก็ แว้งกลับ ด่าเขากลับ แม้ว่าเขาเพียงแค่หยอกเย้าก็ด่ากลับก็เลยเสียเพื่อนเสียความสัมพันธ์ ที่เรียกว่าซ้ำเติมตัวเอง เอาง่ายๆเนี่ยเวลารถติดเนี่ยนะแทนที่จะแค่เสียเวลานะ อารมณ์ก็เสียด้วย ปล่อยให้อารมณ์เสียเสียอารมณ์ แทนที่จะเสียหนึ่งก็เสียสองหรือเสียสามอันนี้ก็เรียกว่าซ้ำเติมตัวเอง อันนี้แหละที่เราเรียกว่าเบียดเบียนตัวเอง เวลาป่วยมันไม่ใช่ป่วยแต่กายใจก็ป่วย เวลางานล้มเหลวก็ไม่ได้ปล่อยให้งานล้มเหลวอย่างเดียวนะ ใจก็ล้มเหลวตามไปด้วยหมดสภาพกินไม่ได้นอนไม่หลับ หมดอะไรใจอยากท้อแท้บางทีอาจจะฆ่าตัวตาย นี่แหละเรียกว่าซ้ำเติมตัวเองและถ้าซ้ำเติมตัวเองเนี่ยมันจะเรียกว่าเรารักตัวเองได้อย่างไร เราเบียดเบียนตัวเองโดยที่ไม่รู้ตัว และสิ่งหนึ่งที่ชี้ว่าเราเนี่ยรักตัวเอง เราไม่ได้รักตัวเองเลยนี่ก็คือว่า เรามักจะทนอยู่กับตัวเองไม่ได้ เรามักจะอยู่กับสิ่งอื่น เดี๋ยวนี้ก็ต้องอยู่กับโทรศัพท์ถ้าไม่มีโทรศัพท์ก็เคว้งเลยไม่มีอะไรให้ดู ไม่มีเพลงฟังไม่มีหนังดูก็เคว้ง ไม่มีเพื่อนพูดคุยก็ รู้สึกกระสับกระส่าย จะให้ทำอะไรก็ได้ยกเว้นการอยู่กับตัวเอง เพราะอยู่กับตัวเองเนี่ย มันจะทำให้เกิดความทุรนทุรายมากทรมานเลยทีเดียว ถ้าเราทนอยู่กับตัวเองไม่ได้เนี่ยเราจะเรียกว่ารักตัวเองได้อย่างไร ถ้ารักตัวเองเนี่ยมันก็ต้อง มีความสุขการที่อยู่กับตัวเองเหมือนกับเวลาเรา รักใครเราก็อยากอยู่ใกล้เขา เรารักพระเครื่องเราก็อยากอยู่กับพระเครื่อง เรารักรถเราก็อยู่กับรถได้ทั้งวัน รักเครื่องเพชรก็ อยู่กับเครื่องเพชรได้ทั้งวัน แต่ทำไมรักตนเนี่ยถึงอยู่กับตนเองไม่ได้ ทำอะไรก็ได้เนี่ยซึ่งบางทีก็เป็นการทำร้ายตัวเอง แล้วเคย มีคนเอาอาสาสมัครประมาณ40คนเนี่ยหญิงและชายเนี่ย ให้มา นั่งอยู่คนเดียวในห้อง15นาที ไม่มีหนังสืออ่านไม่มีโทรศัพท์เล่น แต่ก่อนที่จะให้นั่งอยู่นิ่งๆ15นาทีเนี่ย เขามีการทดลองเอาไฟฟ้ามาช็อตก่อน ช็อตแถวข้อเท้า โวลต์ก็ไม่สูงมาก แล้วก็ถามว่ารู้สึกยังไง ทุกคนบอกเลยว่าไม่ชอบ ฉันไม่อยากให้ใครมาช็อตไฟฟ้าฉัน หลังจากนั้นก็ให้อยู่คนเดียว15นาที บอกว่าส่วนใหญ่นี่ทนอยู่ไม่ได้นะ พอครบ15นาทีแล้วเนี่ยเขาบอกเนี่ย อนุญาตให้ช็อตตัวเองได้นะ ไฟฟ้าช็อตนะนี่ให้ช็อตตัวเองได้ ปรากฏว่ากว่าครึ่งนะ กว่าครึ่งเนี่ยช็อตตัวเองอย่างน้อย1ครั้ง ยิ่งเป็นผู้ชายแล้วเนี่ย 60% 70% เนี่ย ยอมช็อตตัวเองดีกว่าอยู่เฉยๆ ทำไมเป็นอย่างนั้นนะ ไอ้ช็อตตัวเองนี่มันเจ็บ แต่หลายคนเนี่ยคงคิดว่าเนี่ย มันดีกว่าอยู่คนเดียวแล้วก็ปล่อยใจฟุ้งซ่าน อยู่คนเดียวนิ่งๆ15นาทีใจมันฟุ้งซ่านมากเลย และหลายคนรู้สึกทรมานมาก แล้วก็เลยคิดคงจะคิดว่าเนี่ย ช็อตตัวเองทำให้คงช่วยทำให้หายฟุ้งซ่าน นี่กลายเป็นว่า เบียดเบียนตัวเองโดยไม่รู้ตัว ทำไมรักตัวเองเนี่ยจึง ทำร้ายตัวเองด้วยการช็อตไฟฟ้า ทั้งที่ก็ ไม่ได้อยู่ในสภาพที่ลำบากเลย อยู่ในห้องแอร์นั่งนิ่งๆแต่เพียงแค่อยู่คนเดียว แล้วปัญหาก็คือความคิดมัน พรั่งพรูมาสารพัด หลายคนก็เลยทนไม่ได้ ขอช็อตตัวเองดีกว่ามีบางคนนะ ช็อตตัวเองถึง9ครั้ง อาจจะอยากจะลงโทษตัวเองว่าทำไมมันคิดมากเหลือเกินคิดมากเหลือเกิน มองในแง่นี้เนี่ย มันก็ชี้นะคนเราเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยมันทุกข์เพราะความคิดนะ ที่พูดมาตั้งแต่ต้นมาเนี่ยมันก็ล้วนแต่ ไม่ใช่ทุกข์เพราะว่าการ ทำอะไรที่ปรนเปรอตนอย่างเดียว แต่ว่ายังทุกข์เพราะความคิดด้วยใจไหลไปอดีตบ้างลอยไปอนาคตบ้างคิดปรุงแต่ง กับสิ่งที่อยู่ข้างหน้าบ้าง รวมทั้ง เวลาอยู่นิ่งๆอยู่คนเดียว ใจมันก็ฟุ้งสารพัด แล้วก็เลยรู้สึกหงุดหงิดรู้สึกทุรนทุรายกระสับกระส่าย อันนี้มันชี้เลยนะว่าคนเราเนี่ยทุกวันนี้ทุกข์เพราะความคิด ทั้งที่พรั่งพร้อมด้วยวัตถุ สิ่งอำนวยความสะดวก แต่จะว่าไปแล้วเนี่ย ยังไม่ถูกทีเดียวนะที่บอกว่าทุกข์เพราะความคิดนะ เพราะว่า ความคิดเนี่ย มันทำร้ายเราไม่ได้นะ ถ้าเราไม่ เผลอ หลงเข้าไปในความคิด ไอ้ที่ทุกข์เนี่ยมันไม่ใช่เพราะทุกข์เพราะความคิดแต่ทุกข์เพราะหลงเข้าไปในความคิด ไอ้ทางตรงข้ามนะถ้าเกิดว่าเรารู้ทันความคิดนะ มันไม่ทุกข์นะ ไม่ใช่ว่ามีความคิดแล้วเนี่ย เราจะทุกข์ทันที มันไม่ใช่ แต่เพราะคนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยคิดแบบนี้ว่าทุกข์เพราะความคิด หลายคนในที่นี้ก็คงจะคิดแบบนั้นเพราะฉะนั้นเวลามาปฏิบัติเนี่ยมาภาวนาเนี่ย ก็เลยตั้งใจ จะหยุดความคิดจะห้ามความคิด อันนี้เป็น ความเข้าใจของคนจำนวนมากนะแม้กระทั่งเวลามา ฝึกสติมาทำสมาธิมาเจริญกรรมฐาน ตั้งใจว่าจะห้ามความคิดหยุดความคิด เพราะคิดว่าความคิดเนี่ยมันทำให้ทุกข์หรือทุกข์เพราะความคิด แต่จริงไม่ใช่นะ เราทุกข์เพราะเราไม่รู้ทันความคิดเราทุกข์เพราะหลงเข้าไปในความคิดหรือว่าความคิดที่ลบความคิดที่ร้ายรวมทั้งอารมณ์ที่เกิดขึ้น จากความคิดเหล่านั้นด้วย มันต่างกันนะถ้าเราคิดว่าทุกข์เพราะความคิดเนี่ยการปฏิบัติ เราจะเน้นเรื่องการห้ามความคิดกดข่มความคิดหรือบังคับจิตไม่ให้คิด เช่นหลับตาเช่น ปิดประตูปิดหน้าต่างปิดโทรศัพท์มันจะได้ไม่มีสิ่งกระตุ้นให้เกิดความคิด หรือบางทีก็เอาจิตมาอยู่กับลมหายใจ บังคับจิตให้แนบแน่นอยู่กับลมหายใจมันจะได้ไม่เพ่นพ่านออกไปหรือไปปรุงแต่งความคิดขึ้นมา แต่ถ้าเราคิดว่า ทุกข์เพราะไม่รู้ทันความคิดหรือเพราะหลงเข้าไปในความคิดเนี่ย วิธีการการปฏิบัติมันจะเปลี่ยนไปนะ มันจะไม่ใช่ห้ามความคิด แต่ว่ามันจะเน้นเรื่องการฝึกให้รู้ทันความคิด ซึ่ง นี่คืองานของสติ สติคือสิ่งที่ช่วยให้รู้ทันความคิด อันนี้คือสิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจนะว่าการปฏิบัติเนี่ยเดี๋ยวก็ที่นี่เนี่ยเราไม่ได้มุ่งควบคุมความคิด แต่เราปฏิบัติเพื่อไม่ให้ความคิดมาควบคุมเรา ต่างกันนะ คนไม่เข้าใจว่าเนี่ยปฏิบัติเนี่ย มาที่นี่เพื่อจะควบคุมความคิดไม่ให้มันคิดเลย แต่จริงไม่ใช่ เราปฏิบัติ จุดมุ่งหมายก็เพื่อไม่ให้ความคิดมาควบคุมเราหรือไม่ให้มาควบคุมจิตใจของเรา ทำไงจะไม่ให้ความคิดมาควบคุมจิตใจเรามาบงการจิตใจเราก็รู้ทันมัน รู้ทันมันเห็นมัน เมื่อเราเห็นงูเห็น เศษแก้วเห็นตะปูเมื่อเราเห็นเราก็ไม่ไปเหยียบมันเห็นน้ำเราก็ไม่ไปทิ่มมันไม่เดินเหยียบไม่เดินไปเตะมัน เมื่อเราเห็นความคิด โดยเฉพาะความคิดลบคิดร้ายเราก็ไม่ไป ข้องเกี่ยวกับมัน ไม่หลงเข้าไปในความคิดเหล่านั้น เพราะถ้าหลงเข้าไปมันก็มาควบคุมเรา อันนี้คือสิ่งที่ต้องทำความเข้าใจให้ชัดนะว่าเราไม่ปฏิบัติเราไม่ได้ปฏิบัติเพื่อควบคุมความคิด หรือเพื่อห้ามความคิด แต่ปฏิบัติเพื่อไม่ให้ความคิดมาควบคุมเราไม่ให้ความคิดมาบงการจิตใจ เพราะนั่นแหละทำให้ทุกข์ และการที่จะรู้ทันความคิดได้คือการจะมีสติรู้ทันความคิด และสติมันก็จะพาให้เกิดความรู้สึกตัว ความรู้สึกตัวเนี่ยมันช่วยทำให้จิตโปร่งโล่งหรือปลดปล่อยใจจากความคิดนะ เวลาเราใจลอยเนี่ยนะ ใจลอยคิดโน่นคิดนี่ อยู่ดีๆเนี่ยเรา ก็รู้สึกตัวขึ้นมาเลย เพราะมีเพื่อนเรียกหรือมีเพื่อนมา แตะไหล่เรา ในช่วงเวลาช่วงขณะที่เรา เกิดความรู้สึกตัวขึ้นมาเนี่ยมันจะเห็นเลยนะ ความคิดเนี่ย ที่หลงเนี่ยมันก็จุกระจายหายไปเลย เพราะตอนนั้นเกิดความรู้สึกตัว แต่เป็นความรู้สึกตัวที่เกิดจาก เพื่อนเรียก เพื่อนมาแตะ แต่ไม่มีความรู้สึกตัวอย่างที่เกิดขึ้นจากการที่มีสติ พอเราได้สติขึ้นมาเนี่ย รู้สึกตัว ไอ้ความคิดเนี่ยที่มันหลงคิดยืดยาว หรือว่าคิดเป็นนกเป็นเวรนี่มันหายไปเลย ตอนนั้นเนี่ยมันเกิดสภาวะที่เรียกว่าเห็นความคิด แล้วก็วางความคิดลง ความคิดมันก็เลย เลือนหายไปเพราะว่า มันเหมือนไฟนะที่ต้องการออกซิเจน ความคิดหรือหลงคิดเนี่ย มันก็ต้องการความหลง ความไม่รู้ตัวแต่พอเรารู้สึกตัวขึ้นมาพอเรามีสติขึ้นมา ความคิดที่เผลอคิดลักคิดหรือที่ มันซ้ำเติมจิตใจให้เราทุกข์ให้เราเครียดเนี่ยมันหายไปเลย ให้ความรู้สึกตัวเนี่ยคือสิ่งที่เราพยายามฝึกพยายามสร้าง และความรู้สึกตัวเนี่ยเวลาเราปฏิบัติเนี่ยมัน ก็ไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปบังคับควบคุมความคิดหรือบังคับจิต เราก็เพียงแต่ รับรู้ ความเป็นไปของกายและใจ การปฏิบัติเนี่ย เวลาเราปฏิบัติเพื่อสร้างความรู้สึกตัวเนี่ย ไม่ใช่ไปเพ่งที่เท้าไม่ใช่ไปจ้อง ความคิดหรือจ้องที่ใจ มันเป็นการ รับรู้ เรื่องเนี่ยรับรู้สิ่งภายนอก รับรู้สิ่งภายนอกแต่รับรู้เฉยๆโดยที่ไม่หลงไปกับ สิ่งภายนอกไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ไม่ว่าจะเป็น ก้อนเมฆหรือว่า เสียงนกเราได้ยิน แต่ก็สักว่าได้ยิน เห็นคนมาก็สักแต่ว่าเห็นคนมา แต่นอกจากรับรู้สิ่งภายนอกแล้วเนี่ยเราก็รับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นกับใจและความเป็นไปของกายด้วย อันนี้เรียกว่ารู้นอกและรู้ในรู้นอกคือรับรู้สิ่งภายนอก ไม่ใช่ไม่รู้เลย แล้วก็รับรู้ สิ่งที่เกิดขึ้นภายในใจ หลวงพ่อเขียนเปรียบเหมือนว่าความรู้สึกตัวเนี่ยมันคือการยืนอยู่หน้าถ้ำนะ ยืนอยู่หน้าถ้ำเนี่ยก็เห็นข้างในถ้ำแล้วก็เห็นข้างนอกถ้ำ แต่ถ้าปฏิบัติไม่เป็นเนี่ยหรือปฏิบัติผิดเนี่ย ไปเน้นเรื่องสมาธิมากไปเนี่ยมันจะไปเหมือนว่าอยู่ในถ้ำ ไม่รับรู้โลกภายนอกอะไรเลย คอยแต่เฝ้าดูว่าใจมันมีความคิดอะไรแล้วก็ไปกดข่มมัน อันนี้ไม่ใช่นะความรู้สึกตัวเนี่ยหลวงพ่อเขียนเปรียบว่ายืนอยู่ปากถ้ำอยู่ปากถ้ำก็เห็นทั้งข้างในถ้ำแล้วก็เห็นทั้งข้างนอกถ้ำ ไอ้ความรู้สึกตัวนี่แหละที่มันจะพาให้เราเนี่ย เวลาเดินข้ามถนนเนี่ยเราก็เดินได้อย่างปลอดภัย เพราะเวลาเราเดินข้ามถนนที่มีรถขวักไขว่เนี่ย ถ้าเราเดินด้วยความรู้สึกตัวโดยมีสติเราก็จะรู้ว่าถนนโล่ง มีรถ แล่นมาหาไหม นี่เรารู้นอก ถ้าถนนโล่งปลอดภัยเราก็เดินข้าม แต่ขณะเดียวกัน เราก็รู้ทันความคิดด้วยเวลาใจมันเผลอคิดคิดเรื่องงานคิดเรื่องลูกคิดเรื่องพ่อแม่ ในตอนนั้นขาดสติ คือเราข้ามถนนก็อาจโดนรถชนได้เพราะว่าเรา ใจลอย หรือว่าหลงเข้าไปในความคิด ก็เลยไม่รู้ว่าถนนเนี่ยมันปลอดภัยไหม เวลาเราข้ามถนนเนี่ยเราก็ต้องรู้ข้างนอกคือรู้ ว่าถนนโล่ง ปลอดภัย แล้วก็รู้ในคือรู้ทันความคิด มีความคิดอะไรเกิดขึ้นก็วางไว้ก่อน จะได้จดจ่อใส่ใจอยู่กับการเดินก้าวเดินข้ามถนน เรียกว่าเนี่ยเรียกว่ารู้นอกรู้ในเนี่ยเพราะมีความรู้สึกตัวรวมทั้งรู้ ชัดเวลาทำอะไร ไม่ว่าจะเป็นล้างจานกินข้าวถูฟัน กวาดบ้านก็รู้ชัดนะว่ากำลังทำอะไรอยู่ อันนี้ก็อาศัยกายทำโน่นทำนี่ก็เรียกว่ารู้กาย รู้กายที่เคลื่อนไหว หรือรู้กายเมื่อทำกิจ แล้วก็เห็นความคิด นะเมื่อ มันเกิดการปรุงแต่งขึ้นมา เห็นแล้วก็วาง แต่ถ้าไม่ ในระหว่างนั้น ถ้าไม่มีความคิดอะไรเกิดขึ้นก็รับรู้ สิ่งภายนอก รับรู้ว่าถนนปลอดภัยไหม รับรู้ว่าทางจงกรมเนี่ย มันมีงูเลี้ยวผ่านมันมีงูเลื้อยผ่านไหมมันมี มด เดินผ่านไหม ไม่ใช่เดินจงกรมไปก็เดินเหยียบมดไป เพราะไม่เห็น เพราะใจเนี่ยมันไปจดจ่ออยู่กับเท้า ก็มีนะเคยเดินจงกรมแล้วไปเหยียบมดเหยียบแมลงที่ผ่านทางจงกรมเนี่ยไม่เห็นเลย ทั้งที่ตาเปิดเพราะอะไรนะเพราะใจมันไม่ได้ ไปรับรู้โลกภายนอกใจมันไปเพ่งที่เท้า หรือบางทีก็ไปอยู่คำบริกรรมหรือไม่ก็ใจก็ลอย อันนั้นเรียกว่าเดินไม่ถูกนะเดินถูกเนี่ย รู้กายเคลื่อนไหวรู้ใจคิดนึกแล้วก็รู้ว่าทางจงกรมนี้ สภาพอย่างไร ถ้าเราปฏิบัติถูกนะ ต่อไปเนี่ย ความคิดมันจะควบคุมใจเราก็ไม่ได้ ต่อไปเราก็จะรู้ว่าเราจะ เลิก เบียดเบียนตนได้อย่างไร เราจะสามารถทำประโยชน์ตน ได้มากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จะเกิดประโยชน์ท่านตามมา